โอ้ร้านนี้มีตัวทดลองทุกอันเลยป๊าดโถ ไม่ได้ไม่ได้ เนื้อบางไปไม่เหมาะกับเราอุ้ยลองอันนี้ดูสิอุ้ย นั่งก่อนปวดขาของลองเยอะแยะต้องลองมันทุกตัวเลยเนี่ย สีเข้มไป อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็หนาไปอันนี้เนื้อดีแต่ไม่มีกันแดดอู้
อ้าววันนี้ลูกค้าไม่รับอะไรเหรอคะ
ไม่หรอกลองดูแล้วไม่มีอะไรถูกใจเลยวันหลังแล้วกัน แม่ค้าเอาอะไรมาให้ทดลองเนี่ยดูสิหน้าฉันเป็นผื่นหมดเลย
ลูกค้าเป็นผื่นเพราะใช้ตัวทดลองของร้านเราเหรอคะ
ใช่เอาอะไรมาให้ทดลองเนี่ยมีมาตรฐานหรือเปล่า
แต่ปกติคนอื่นลองก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะคุณพี่แพ้หรือเปล่าคะ
ฉันไม่เคยแพ้เครื่องสำอาง
งั้นหนูขอดูหน่อยได้ไหมคะตัวไหนคะที่คุณพี่ลอง
วันนั้นน่ะฉันลองทุกตัวเลย
ฮะทุกตัว
ก็ใช่นะสิถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ไหมว่าตัวไหนดีไม่ดี
ตัวทดลองในร้านมี50กว่าชิ้นคุณพี่ลองหมดเลยเหรอคะ
ใช่จ่ายค่ารักษาหน้าฉันมาเลยงานนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่น
หมื่น
พี่คะแป้งตัวนี้มันติดเหลืองไหมคะ
อ๋อแป้งมีทดลองนะคะ นี่ค่ะลูกค้าลองดูได้เลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าลองใส่หน้าดีกว่าค่ะเพราะว่าสีแขนกับหน้าน่ะไม่เหมือนกัน
อุ๊ยพี่คะ พี่จะเอาแป้งตัวทดลองมาแตะที่หน้าหนูนี่นะ
ทำไมคะตัวทดลองก็มีไว้ให้ลองลูกค้าคนอื่นเขาก็ลองกันหมด
ก็เพราะคนอื่นลองนั่นแหละ ใครลองบ้างก็ไม่รู้ คนที่เขาลองน่ะไปจับอะไรมาบ้าง มือน่ะได้ล้างไหม แล้วหน้าเขาสะอาดหรือเปล่า หน้าหนูเป็นสิวเป็นผื่นขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ขอโทษค่ะ คนอื่นเขาลองกันตั้งเป็นสิบเป็นร้อยคนไม่เห็นจะมีใครเป็นอะไร
พี่คะ พอดีหนูมาซื้อของแล้วเงินที่พี่ทอนให้หนูแล้วมันขาดค่ะ
อ้าวจริงเหรอคะอุ๊ยขาดเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูก็เพิ่งเห็นว่ามันขาด
ซื้อไปเมื่อกี้เหรอคะทำไมพี่จำไม่ได้
พอดีหนูมาซื้อตั้งแต่2-3 วันที่แล้วอะค่ะ
อ้าว2-3 วันเลยเหรอทำไมน้องถึงไม่รีบมาเปลี่ยนตั้งแต่แรกล่ะคะ
หนูก็เพิ่งเห็นนะคะ พี่ทอนให้หนูก็จับใส่กระเป๋าเลยไม่ได้ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ก็ได้ค่ะแต่ถ้ารอบหน้ามีปัญหาน้องรีบกลับมาบอกพี่เลยนะคะอย่าให้เกินภายในวันนั้น
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เจ๊คะหนูเอาเหรียญมาแลก เจ๊รับไหมคะ
เหรียญอะไร
มีทั้งเหรียญบาทเหรียญ5แล้วก็เหรียญ10ค่ะหนูทุบกระปุกมา
โอ้ยเหรียญอยู่นี่ก็เต็มอยู่นี่ทอนไม่หมดสักที
เจ๊รับแลกเถอะนะคะ หนูอุตส่าห์ทุบกระปุกมา หนูจะเอาไปจ่ายค่าเทอมอะค่ะ
รับนะรับได้แต่เธอต้องเสียค่านับนะร้อยละ5 บาท
ร้อยละ 5เลยเหรอคะ
ใช่ค่านับค่าเสียเวลาค่าเกะกะขวางทางลูกค้าของฉัน จะไม่เอาก็ได้นะเพราะว่าเหรียญฉันก็มีเยอะแยะนี่ฉันใจดีนะถึงให้แลก
งั้นไม่เป็นไรค่ะ หนูกลัวมันจะไม่พอจ่าย
เจ๊คะขอแลกเหรียญหน่อยได้ไหมคะ
แลกเท่าไหร่100เลยเหรอ
ใช่ค่ะขอเป็นเหรียญ10นะคะ
โอ๊ยไม่พอหรอกเหรียญที่มีก็จะทอนลูกค้าไม่พออยู่แล้ว
งั้นหนูขอแลกแค่50ก็ได้ค่ะจะเอาไปซักผ้า
50ก็ไม่พอหรอกเหรียญยิ่งหายากฉันจะเอาไว้ทอนลูกค้า
50ก็ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ไปหาแลกร้านอื่นไป ของก็ขายไม่ได้ยังจะมาหาแลกเหรียญเรียกเลินอีก
ค่ะค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ พี่คะ หนูฝากซื้อน้ำหอมมาดามฟินหน่อยค่ะ พอดีรองเท้าหนูถอดยาก
อ๋อ ได้ได้ได้
นี่ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ฮะ แถมโลชั่นด้วยเหรอ คิดเงินค่ะ
ตังทอน351จ้า
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเลือกของพี่ต่อ
ขอบคุณมากนะคะพี่ พี่คะขอแลกเหรียญหน่อยค่ะ
แลกเท่าไหร่คะ
เอา200ค่ะ หนูจะไปหยอดเครื่องซักผ้า
แต่พี่มีไม่ถึง200เลยค่ะน้อง
พี่มีเท่าไหร่คะ เอาเท่าพี่มีก็ได้ค่ะ
วิแต่พี่ต้องเก็บไว้ทอนลูกค้านะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
นะคะ พี่หนูไม่มีจริงๆ หนูต้องเอาเหรียญไปซักผ้าค่ะ
ก็ได้ค่ะ ได้แค่100เดียวนะคะ พี่ก็หมดแล้วจริง
100เดียวก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
นี่ค่ะ15 บาท
ๆทอน5 บาทนะคะ อุ๊ย ไม่มีเหรียญ ลูกค้าขา
คะ
ลูกค้ามีเหรียญให้แลกไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะ จะเอาไปหยอดตู้เติมเงิน
อุ๊ยหนูไม่มีเงินทอนเลยค่ะพี่
งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เอานี่อีก5 บาท
มันจะตื่นหรือยังเนี่ย
เที่ยงแล้วแม่นอนกินบ้านกินเมียงแล้วมั้ง
คุณหญิงแม่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีจ้ะลูก วันนี้นัดกันไปไหนอีกล่ะ
ไปถ่ายรูปกันครับ
ยายทีนยายโจ๊กมาแล้วเหรอ
ยายนิว
ยายนิว
ไปกันเถอะ เดี๋ยวแดดร้อนแล้วเนี่ย แม่ไปก่อนนะ
จ้ะลูก อย่ากลับดึกกันนะ
ยายทีนไปเร็วๆเร็วๆไปถ่ายรูปกันเร็วๆ
1 2แซะ เปลี่ยนท่าดิสนี
2 นิ้วยายทีน
อ่ะสนีได้ไหม
โอ้ยยายโจ๊ก ฉันอ้วน
อย่ามาโทษกล้อง เธออ้วนเองชะนี
ยายทีนเธอดูสิยายโจ๊กถ่ายเราอ้วนมากเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ชะนีนิว ทำไมขนตาขนคิ้วถึงหนาขึ้นแม่ก่อนคิ้วหล่อนบางแม่นกับแม่ชีเลย
หรอ ฉันมีของดีไงยายโจ๊กกี้ The Original Lash and Brow Serum
มันคืออะไรยะหล่อน
มันคือเซรั่มบำรุงขนตาและขนคิ้วไง
อุ๊ยฉันขอลองใช้หน่อยนะเยนิว
อันเนี้ยเขาต้องใช้ก่อนแต่งหน้านะยายโจ๊ก ฉันใช้ตัวนี้แหละ มีแต่คนทักว่าขนตาขนคิ้วฉันอะยาวหนาขึ้น ยายทีนเธอลองไหม
ไม่เอาหรอก
มาเดี๋ยวเราทาให้ นี่
โอ้ยยายนิว
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อนนะ แป๊บนึงนะ
ยายจุกฉันรู้สึกว่าฉันชอบชะนีว่ะ
วาย ฟ้าผ่าชะนีไหนอ่ะ
ชะนีนิวนี่แหละ
คุณพระ
เจ๊คะตัวนี้แกะดูได้ไหมคะ
เออตัวนี้แกะไม่ได้ค่ะลูกค้ามันซีลไว้อะค่ะ
เอ้าแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหัวมันเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นหัวแบบปากกาค่ะ ตามรูปนี้เลยค่ะ
เอานี่แหละเดี๋ยวจ่ายเงินเลยเดี๋ยวซื้อเลยเนี่ย
ลูกค้ารับอันนั้นใช่ไหมคะ
เอานี่แหละเดี๋ยวจ่ายเงินเลยแกะดูก่อนไม่รู้ว่าหัวเป็นยังไง เอ้าหัวทำไมมันเป็นแบบนี้เขียนก็ยากเขียนไม่ถนัดเลย ไม่เอาแล้วแบบนี้อ่ะซื้อไปแล้วเขียนไม่เป็นไม่ถนัดเลยไม่เอาแล้ว
อ้าว แล้วจะทำยังไงต่อเนี่ย
กระเป๋าสวยจัง อุ๊ยสวยเข้ากับชุดเลย เอาอันนี้แหละ อันนี้ก็หอม เอาอันนี้ด้วย อันหนึ่ง คิดเงินเลยค่ะ
อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
259ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คะ พี่คะ
ค่ะลูกค้า
คือว่าหนูลืมจ่ายค่ากระเป๋าอะค่ะพี่
อ้าวซื้อไปตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตั้งแต่เช้าแล้วอะค่ะ หนูเอามาใส่ดูแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยลืมคิดเงินเลย
ของยังไม่จ่ายตังค์เอาไปพายก่อนได้ยังไงคะ
หนูแค่จะเอามาสะพายดูเฉยๆอะค่ะพี่แล้วหนูก็ลืมเลย ขอโทษจริงๆนะคะ
ถ้าน้องไม่กลับมาจ่ายตังค์พี่ก็ขาดทุนนะสิกระเป๋าไม่ใช่ใบถูกๆนะ
ขอโทษค่ะ
คราวหลังอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกนะดีนะฉันไม่แจ้งความจับเธอน่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะพี่ นี่ค่ะ
เฮ้ยลูกค้านี่ยังไม่จ่ายตังค์แล้วเอาไปแกะใช้ต้องเจอแบบนี้
เฮียสวัสดีค่ะ
เฮียสวัสดีค่ะ
มาสายอีกแล้วนะสองคนนี้ สายทุกวันเลย
นั่งไลฟ์สดจนดึกค่ะ ก็เลยตื่นสายค่ะเฮีย
ต่อไปให้มาตรงเวลาด้วยนะ
ค่ะเฮีย
ค่ะ เฮียคะเที่ยงแล้วพวกหนูออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ
ฮัลโหล บอลชมพู่มัน บ่ายโมงครึ่ง แล้วกินข้าวยังไม่เสร็จเหรอ
มาแล้วค่ะเฮียกินข้าวยังไม่ทันย่อยเลยโทรตามละ
เลยมาลามาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ร้านตามสั่งเขาลูกค้าเยอะค่ะกว่าจะได้กินแค่ครึ่งชั่วโมงเองโทรตามอย่างกับเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย
อ้าวชมพู่ทำงานมานอนอะไรอยู่นี่อักนอนเหรอ
โอ้ยเฮียหนังท้องตึงหนังตามก็หย่อนเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เลิกงานแล้วกลับก่อนนะคะเฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮีย
เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ
หนูต้องรีบกลับไปไลฟ์สดค่ะเดี๋ยว FC รอไป
ไปก่อนนะคะ
เฮียคะ
เฮียคะ
เฮียคะวันนี้เงินเดือนออกนะคะเฮียโอนตังค์ให้หรือยัง
หนูไม่เรื่องด่วนต้องใช้เงินค่ะ
เฮียไม่ว่างวันนี้ เฮียจะไปธุระ
โอ้
เฮีย
ยเฮีย
พี่คะ อันนี้ลดได้ไหมคะ
ลดไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ราคาตามป้ายเลย
น่าพี่หนูมาซื้อของร้านพี่ก็ออกจะบ่อยลดให้หนูสักครั้งเถอะนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะลดให้9 บาทนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นเพิ่มก่อน อุ๊ย มีฝาด้วย พี่คะ อันนี้ลดได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ลดให้ นี่ค่ะ ทั้งหมด179
นี่ค่ะ เอ้า ฝาตะกร้าหนูนะคะพี่
ก็ลดให้แล้วก็ได้แค่นั้นแหละค่ะ
เอ้า
ดีนะคะที่ให้ตะกร้าไปไม่ให้แค่ฝา
ถ้างั้นไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาละ
ชอบขอลดดีนะ ต้องเจอแบบนี้แหละ แม่ค้าคิดเงินให้ฉันผิดหรือเปล่า
ตัวไหนคะ
เนี่ยมันแค่99ทำไมคิดตั้ง129
เออสงสัยคิดผิดนะคะ เดี๋ยวคืนเงินให้แล้วกันนะคะ
นี่ซื้อแค่อันเดียวเองนะ แค่นี้ก็คิดผิด
ช่วงนั้นลูกค้าอาจจะเยอะมั้งคะก็เลยสับสน
ไม่เกี่ยวเลย ตอนฉันมาซื้อไม่มีลูกค้าด้วยซ้ำ
คืน30 บาทนะคะ
รอบคอบระวังหน่อยสิ ไม่รู้ว่าคิดผิดไปกี่คนแล้วเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะดูให้ดีนะคะ คืน 30 บาทค่ะ
ดีนะที่เห็นก่อนรู้ไหมว่าบ้านฉันอยู่ไหนไกลแค่ไหน แล้วฉันต้องกลับมามันเสียเวลานะ แทนที่จะได้ไปทำธุระที่อื่น แต่ต้องมาเสียเวลาเพราะแม่ค้าไม่รอบคอบ ก่อนมานั่งคิดเงินก็มีสติหน่อย
ก็คิดผิดก็รู้ว่าคิดผิดก็คืนเงินให้แล้วเนี่ย ต้องการอะไรอีกคะ
คำขอโทษสักคำนะมีไหม
กล่องละ100กล่องหนึ่งมี6แผ่นเหรอ แตงโม ไข่มุก แตงกวาทับทิมเอา2อันแล้วกัน ก็ส้ม6ซองพอดี กล่องละ135เหรอ โอ้โหหนึ่งกล่องมีตั้ง6ชิ้นเลย เอาไปลองสีละ3ซองแล้วกัน จ่ายตังค่ะเจ๊
ค่ะ อันนี้ซองละ25 6ซอง อันนี้20 บาทกี่ซองคะ3 4 5 6 6ซองเป็น120ทั้งหมด270นะคะ
100กับ135ก็เป็น235 บาทสิ
ไหนคะ100กับ135
ก็ราคากล่องไง นี่หยิบมาให้มันเป็นกล่องหนึ่งพอดีเนี่ย
ราคากล่องอ่ะมันไม่ได้ค้ากันแบบนี้นะคะลูกค้า
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ คิดราคากล่องมาเลยไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
โอ้ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ย หาเจอหรือยังร้านน่ะ
หนูก็เห็นใน TikTok มันเป็นร้านสีชมพูน่ะหัวหน้า
ชมพูไหนก็รีบหาหน่อยฉันเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นโชว์แล้ว
นี่ไงหัวหน้าเจอแล้วนี่ไง อันนี้ใช่ร้านอันนาใน TikTok ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่แล้วหัวหน้ามาเร็ว
แป้งอยู่ตรงไหน ลิปอยู่ตรงไหน เขียนคิ้วอยู่ตรงไหน
อ๋อค่ะค่ะทางนี้ค่ะ
ชมพู่ไปจัดของให้มันครบกับพี่เขา วันนี้ต้องขึ้นโชว์เร็วๆด้วยนะ
ค่ะค่ะหัวหน้า คิดเงินเลยค่ะ
โอ้โหซื้อเยอะจังเลยค่ะงานอะไรคะเนี่ย
เป็นแดนเซอร์หมอลำค่ะ แต่พอดีว่าอีนางลูกน้องมันลืมเครื่องสำอางขึ้นรถ ต้องมาเดินตามหาแล้วก็มาซื้อเนี่ย เหนื่อยมาก
อ๋อวงหมอลำที่จะมาแสดงเย็นนี้งานออกพรรษาเหรอคะ
ค่ะ คิดเงินได้แล้วค่ะ พี่รีบค่ะ พี่ต้องกลับไปแต่งตัว